ธูปปู่199เล็บคุด399อย่างเงี้ย ดีที่สุดก็เป็นเหรียญ999นะครับถามแอดมินได้เลยปลาร้าก็มี3โปรไลฟ์สด3ขวด180 บาทได้เข้าห้องวีหมดอ่ะ ถือว่าวันนี้ก็สาธุบุญด้วยกันนะครับมาแบ่งปันวิทยาทานอาจจะมีสาระบ้าง ปกติมาก็ปัญญาอ่อนอย่างเดียวเลยอาจารย์นอตตี้นี่ไม่ลำก็เป็นบ้าแล้วใน TikTok คนด่าผมว่าเป็นบ้าเต็มเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ คนเราจะเกลียดกันนี่หนึ่งแหละ ฟังเขามาจำเขามาไม่เคยมาสัมผัสไม่เคยรู้เห็นหน้ากันก็เกลียดแล้วจริงๆเราต้องศึกษากันก่อนเนาะ บางครั้งเนี่ย ผมกับพี่เนี่ยถือว่าเหมือนเป็นครอบครัวนะผมดีกับพี่มากกว่าคนในครอบครัวพี่ก็ได้บางครั้งกว่าญาติพี่น้องพี่ก็ได้เราไม่รู้จักกันเนี่ยเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรนี่แหละคือสิ่งที่เราแบ่งปันกันใครมาสำนักจะรู้เลยว่า ผมนิสัยยังไงนะครับ อ่ะโอเคเข้าหวยกันต่อพอแล้ว เนี่ยบางคนด่าผมนั่นน่ะบักปอบเอ้ยว่าดูแมงแท้นะไหนหวยกูแท้พุ่นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรด่าได้ก็ด่าไปแต่ผมไม่เคยไปทำอะไรให้พี่นะ แม่ผมเข้าโรงพยาบาลผมยังไม่รู้ข่าวแม่เลยเดี๋ยวโทรไปพร้อมกันว่าแม่เป็นยังไง นะเดี๋ยวทักถามก่อนเนาะเดี๋ยวให้หวยนะแป๊บนึงนะครับถามแม่ถามพี่สาวก่อนว่าแม่อยู่ไหนยังไงไม่รู้เลยว่าแม่ผมอยู่ไหน แม่อยู่ไหน แม่มายังพี่ เป็นไงบ้าง นะครับเนี่ยทักถามพี่สาวแล้วว่า แม่มาแล้วยังพี่เป็นไงบ้างดูเพิ่งถามข่าวแม่ ดูดิ เนี่ย เมื่อเช้าแม่ก็เกิดอุบัติเหตุครับเนี่ย ขับรถไปชนเขาดูรถป้ายทะเบียนแม่ไหมเนี่ยแม่ผมนะ แม่นะครับ คุณแม่นะโอ้เห็นแม่แล้วก็อยากร้องไห้ เนี่ยดูรถแม่ผมที่ไปชนเขานะครับเนี่ยครับ ไปเฉี่ยวเขาดูป้ายทะเบียนนะจำได้ไหมว่าเมื่อคืนอาจารย์ให้เลขอะไร อ่ะแคปไว้แล้วกัน คือไม่ต้องพูดเยอะหรอกเห็นไหมเนี่ยเมื่อคืนให้เลขอะไรตรงกับที่อาจารย์ให้ไหม ถ้าตรงก็ อัดหนักๆสะแม่สิมาถ่ายเห็นหยัง ซื้อไปสะแม่ใส่เต็มเหนียวไปสะแม่ แม่นบ่ แคปไหมครับ คนดู 25,000 ครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้แน่ คนละ3แชร์ก็ได้ผู้ใดอยากของวี่กับลิงก์ที่ปักหมุดดาวโจรมื้อนี้ก็เน้นๆเด้อผู้ใดบ่เล่นดาวโจรมื้อนี้เจ้าพลาดเด้อ ผิดถึงไหมไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้ไม่ใช่ผู้อย่างรู้ถ้ารู้ขายบ้านขายนาบอกทุกคนขายผัวมาซื้อแล้ว ไม่รู้เป็นแค่แนวทางถ้ารู้ก็รวยไปแล้วเหมือนเขาว่านั่นแหละมึงรู้ทำไมไม่ซื้อเอง คนก็มาเม้นนะครับก็ไม่รู้นั่นแหละนะครับสาธุฟังวันนั้นแล้วสบายใจมากเลยวันนี้มาแบบธรรมะครับ ก็คือหลังโควิดเสร็จเนี่ยผมมีโครงการแคปหรือยังเลขทะเบียนรถแม่เนี่ยแคปหรือยังนะแม่ไปเฉี่ยวเขามันเฉี่ยวนิดหน่อยเองเนี่ยมันจะมีรอยอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเยอะดีแล้วครับคนไม่เป็นอะไรผมก็ ปิดอ่ะนะครับ ก็เลยถามว่าทำไมแม่ถึงได้ไปเฉียวเขาแม่ก็เลยไปหาหมอคือเส้นประสาท โอเค แอดมินรันเลขมาครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ชุดใหญ่ลงก่อนนะครับแป๊บหนึ่งรอแอดมินผมแป๊บหนึ่ง รัฐบาลไทยเดี๋ยวนะผมสรุปเลขเลยคือ7กับ0เนี่ย วิ่งได้นะพี่ จะวิ่ง7ก็ได้วิ่ง0ก็ได้ นะมันเด่นทั้งคู่นะผมขอให้มาทั้งคู่เลยแล้วกัน ก็ ไม่0ก็7นะผมคิดว่ามันมา2ตัวเลยถ้าจะวิ่งพี่วิ่ง7ไปเลยนะครับหรือว่าวิ่ง0ก็ได้นะเลือกเอาตัวเดียวนะครับเลือกเอาตัวเดียววิ่งบนล่างพี่จะได้กำไรนะ ก็รัฐบาลไทยแป๊บหนึ่ง ผมให้แคปชุดเต็มนะพร้อมเนาะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า แป๊บหนึ่งนะครับผมเปิด แคปก่อนผมยังไม่ได้เขียนหวยลงเลย บางคนก็มาด่านะ ขอบคุณทุกความอวยพรนะครับคนดู เด็กเลขธูปก็ได้พร้อมกันนะแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องใช้สมาธินิดนึงเพราะว่า โอ้ยมันดึกแล้วบางคนก็ง่วงนอนพี่ง่วงนอน พี่ค่อยมาดูพรุ่งนี้ก็ได้ผมว่า เนาะ เพราะว่ามันไปเร่งไม่ได้เพราะว่าเร่งไปหวยมันจะเคลื่อนเดี๋ยวหลุดอีกไม่ถูกอีกอ่ะ เอาเป็นว่าเลขวิ่งผมปล่อยผมไม่เปลี่ยนใจผมยังเลือก7แล้วกันแต่ว่า0ก็ได้นะ0เด่นมากเลยพี่0เด่นชนดับ เอาจริง0เด่นกว่า7อีกผมพูดแค่นี้นะฟังไว้นะ เอาจริงๆ0เด่นกว่า7อีกแต่มันไปชนดับแค่นั้นมันทำให้ใจผมแป้วงวดนี้ผมไม่มีคำว่า 1,000,000%นะ <laughs> ขอใช้คำว่าน่าจะมาแล้วกันถ้างวดไหนที่บอกว่า5มา 1,000,000%ไม่มาเตะปากอย่างนี้เหมือนงวดก่อน นั่นคือมั่นใจมากแต่งวดนี้ก็ ไม่แนะนำให้ทุ่มให้เล่นแค่เบาๆก็7หรือ0ก็วิ่งเบาๆได้นะครับ โอเคไหมเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าก็น่าจะมาแหละเลขวิ่งเราไม่เคยพลาดหรอก เห็นดาวโจรไหม รัฐบาลไทยนะครับแป๊บหนึ่ง รัฐบาล เนี่ยวันนี้มีคนมาลำแก้บนด้วยพี่ดู เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะวันนี้ผม มีพี่ๆเขามาลำเนี่ย เห็นไหมที่ตำหนักปู่นะเนี่ยตำหนักปู่มาเที่ยวได้นะครับสร้างหมดกว่า20กว่าล้านเห็นไหมวันนี้ลำถวายปู่นะ ดู นะคนมาเที่ยวเยอะครับวันนี้เนี่ยมาถ่ายรูปกับออนอตตี้นะผู้คนก็มากราบปู่มาอะไรนะครับมาซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยเนี่ยเห็นไหม รถตู้เขาก็เหมามาในถ้ำนะเห็นไหม คนเยอะครับ มาเที่ยวได้นะสำนักออนอตตี้ ปะโอเคแล้วเนาะแคปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับ จะหากว่า เป็นแฟนกันมันยากอ่ะแคปรูปนี้ดีกว่ามันสวยกว่า อ่ะแคปรูปนี้ดีกว่ามันสวยกว่าอ่ะพี่แคปใหม่แคปรูปนี้ดีกว่ามันสวยกว่ามันมี ID Line ผมด้วยนี่ ID แท้นี่ อ่ะแคป รอเลขธูปแล้วขอขมากรรมน่ารักครับอ่ะแคปรูปนี้ดีกว่า เนาะ แคปหรือยังแคปแล้วขอหัวใจรัวๆฝากแชร์ด้วยนะครับเนาะนับ1 ถึง 10เนาะ1อ่ะแคปรูปนี้นะแคปรูปนี้แคปแล้วพิมพ์ว่า รัฐบาลไทยขอบคุณค่ะไอ้ผมจะได้รู้นะครับ อย่าลืมติดดาวเพจด้วยนะ อ่ะโอเคเนาะแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะ แคปหรือยัง โอเค ชอบมากเลย70นะ เมื่อถือมาเหยียบหำหอยหลอดเบอร์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ธูปปู่70ค่ะอ่ะผมขอพูดเลขที่ชอบหน่อย แล้วก็จะให้ธูปปู่แล้วก็ขอขมากรรมนอนนะครับ ผมชอบงวดนี้นะ7กับ0ผมชอบมากเลยขอบคุณทุกคำอวยพรนะใครห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ702 704 724ชอบ ป้ายรถก็บอกไปแล้วเมื่อคืนคงไม่ต้องพูดอีก ป้ายใหม่ที่มาคือพวก739พวก738อะไรพวก737อะไรนะ นั่นก็ชอบ มีทุนค่อยไปซื้อ หรือว่าซื้อติดไว้สัก2 บาท 3 บาท ก็บอกเกินไปแล้วนะแต่ชอบสุดเป็น70สำหรับคนทุนน้อย ซื้อ7007ซื้อ7007หรือว่า704 702เนี่ย724นี่ซื้อเลย ตัดเล่นเอา ถ้าผมซื้อผมพูดแบบโง่ๆของผมนะอันนี้ความชอบส่วนตัวเป็นเรื่องสมมุติผมจะซื้อ70 74ได้ข่าวว่าอั้น แต่ผม ไม่ซื้อก็ได้ถ้ามันอั้นตัดออกครับ ก็70ไม่อั้นเมื่อคืน40ครับ72ครับ ก็จะนี่คือตัวที่ชอบที่สุด02นี่ก็ตัดมาเล่นได้เนี่ย73 79อันนี้กันไว้79น่าจะอั้น79กับ74น่าจะอั้นนะ เหลือ70 72 73 40 02อย่างนี้ไม่อั้น ก็ตัดเล่นเอาใน3ตัวด้วยโอเคก็ประมาณเนี้ยนะโอเคอ่ะไปดูธูปปู่กัน ธูปปู่แคปนะครับ แล้วก็ไปขอขมากรรมนอนโอเค เดี๋ยวหาแป๊บนึง ใครห้องพีลิงก์ที่ปักหมุดนะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ไว้เลยธูปปู่199เล็บคุด399นะน้ำปลาร้าก็มี3ขวด180นะโปรโมชั่นไลฟ์สดบอกอย่างเงี้ยนะครับ เราขอขมากรรมน่ารักจังเลย ผมไล่ตั้งแต่อันแรกนะครับ ผมไล่ตั้งแต่รัฐบาลชุดเต็มนะธูปปู่อยู่ข้างบนเห็นไหม ผมจะนับ1แค่ถึง10แคปไม่ทัน1 2 3 4เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ ถ้าเห็นก็คือปลอมทั้งหมดไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปเชื่อมัน โอเคนี่ ID Line แอดมาก็ได้นี่ มาเข้าห้อง VP โอเคชุดนี้นะครับเน้น70เม็ดเดียว70 70 70นี่เลขเนี่ยเลขทะเบียนรถแม่ <laughs> โอเคอันนี้ชุดที่ผมเคยให้ไปเดี๋ยวมันจะหลายชุดพอแล้วไม่ต้องไปเอา ออมสิน ธูปปู่ซื้อได้ทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลนะผมเขียนบอกไว้อยู่ รอขอขมากรรมนี่แหละคนจะถูกเลขรอขอขมากรรมโอเคแล้วก็ธูปปู่ครับ แคปเลย อ่ะแอดมินไล่ลงทุกห้องเลย เนี่ยผมเขียนบอกอยู่ออมสินบวกรัฐบาลงวดก่อนมันออกออมสิน01เต็มๆเลยได้เป็นล้านที่เขามาแก้บนเขาถูกเป็นล้านเนี่ยผมเขียนอยู่นี่ออมสินหรือรัฐบาลก็ได้เนี่ย บางครั้งก็แตกออมสิน3ตัวตรงก็มีธูปปู่นะ552นะเห็นไหม25กับ55เราซื้อแค่นี้แหละธูปปู่ซื้อ25กับหาไม่มีอั้นหรอกเลขนี้ ใครอยากถูกหวยนะครับพี่มาขอขมากรรมกับผมคืนนี้แล้วก็พี่ก็ไปท่องเองทุกวันแล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำตอนผมเปิดไลฟ์คลิปมา อยากได้ปลาร้าพี่แอดไลน์มาแล้วก็บอกเขาว่าปลาร้าค่ะเนี่ย นะหรือว่าค้นหาเพจน้ำปลาร้าออนอตตี้แล้วก็ทักไปเดี๋ยวเพจมันเด้งไลน์แอดให้ แคปเสร็จพิมพ์ว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะให้ผมหน่อยพร้อมหัวใจรัวๆแล้วก็แชร์ให้ด้วย ธูปปู่ขอบคุณค่ะอ่ะพิมพ์มาธูปปู่ขอบคุณค่ะ ผมจะได้รู้ไงว่าแคปกันหรือยัง552มันคงไม่มีเลขอื่นมั้งซูมไหมอ่ะซูมไหม ไม่มีหรอกเลขอื่นนะมีอะไรรอยบากตรงนี้ด้วยแปลเอาแล้วกัน ไม่อั้นนะธูปปู่นะออมสินด้วยก็ได้เนี่ยออมสินด้วยรัฐบาลด้วยก็เขียนบอกแล้ว เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดธูปปู่ขอบคุณค่ะโอเครอขอขมาครับโอเคแล้วเนาะปะเราไปขอขมากรรมจะได้นอนก็ดึกแล้วเมื่อคืนไลฟ์สดดึกกว่านี้ ทุกคนวันนี้น่ารักนะไม่มีใครบ่นหรือว่าอาจจะบ่นอยู่ผมไม่ได้ยินไง นะ